Yeah, never mind.
哦
Win or lose, never mind, never mind.
哦，
Okay.
静静，good boy, good boy, sister.
อืม
Look, look. Ah, you you do you have uh you have a girlfriend?
ฮะ
Uh uh, you have a girlfriend?
Me?
Uh, do you have a girl?
No.
Oh no, have I sister? Job no have a girlfriend. Yes, go go go.
มี มีขายมีขายผมแล้ว
Hey shy. Oh,
โอ้ โอ
hey no girlfriend, sister.
้
Yeah, good good，这个可以，这 good good.
โอ
Go go go, sister.
้
依依，
Who who sister? Who your sister?
美丽，那嘉玲姐
จาหลิง
S G，
จาหลิง
有龙家
จาหลิงพี่เห็นนะจาหลิง
哦，我物色过了，没电了，我 Oh my god。Good, this is your good boy. Come, try try. Come, try try, sister. I think good. Good. 静静。
อ๋อจาหลิง เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี จาหลิงอืม
哦，嘿，cry，嘉玲 M V P。
เหมือนเหมือนเข้ามาให้ยียี่เล่นแบบสนุกอ่ะ
哦，哇哦
เออ
，good good good，嘉玲姐
เหมือน
，good go go go。
เหมือ น เหมือนเข้ามาให้น้องได้ล้อเล่นกันอ่ะ
Thank you，谢谢二子的哥，Thank you very much。
เอ อ เก่งมาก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 
你妈，我头发好乱。嗯，
อ๋อคุณพัตเตอร์ขอบคุณมากๆครับที่ข้ามมาส่งให้ขอบคุณมากครับขอบ
翻译器没电了，讨厌。
คุณมากๆครับคุณโบขอบคุณครั
Crazy, no crazy, 依依no crazy.
บ ขอบคุณค่ะ
I only love you. 依依only love you.
ขอบคุณค่ะ ซาหลิงสุดสวยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ Sister, wow! Oh my god! Oh, oh, jump, jump! Oh my god! Oh, good, good.
คุณพัตเตอร์ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
呃
ก่อนอะไรก่อนคะสลิงคะ
No say,
อะไรก่อนคะ
no say, only you, sister.
คุณแม็กครับสวัสดีครับ
Thank you, Max.
แม็กขอบ คุณมาก
I only love you 啊。
ครับผมขอบคุณมากๆครับ
嗯，嗯。
เหมือนเข้ามาให้เป็นเหยื่อของยี่ยี่ได้ล้อเล่นกับเราพี่จ๊อบช่วยบอกให้พี่ทุกคนอย่าล้อมหนูก่อนอ่ายังแค้นกันเรื่องนี้เหรอ
哪里？What what I hate speak now?
ได้ ได
You can know.
้
直接叫我跳舞。
ทุกคนทุกคน
嗯。
ทุกคนเวลาน้องน้องเจหลิงเขาออนน่ะเขาไม่มีเรื่องอะไรจะ
哦哦，my hair.
มาบอก หรือความลับอะไรหรอกอย่าไป
Oh, lady.
อย่าไปล้อมเขานะไม่มีจริงๆน้องไม่มีอย่าไปล้อมเวลาน้องไลฟ์อ่ะเห็นไหมพี่บอกให้แล้วนะขอความเป็นธรรมด้วยค่ะ
哈哈哈哈，
ชาลิง
哈哈哈！哦，还speak with 嘉玲姐，还 happy，
อย่าล้อมทุกคนอย่าไปล้อม น้องไม่ได้มีความลับ
happy
น้องไม่ได้มีความลับอะไรจะบอกเวลาน้องไลฟ์อ่ะอย่าไปหวังอะไรเยอะอย่าไปล้อมน้องเยอะแค่เข้าไปนิ่งๆอยู่เฉยๆก็พอ
only you。这样看我肚子好大。
ยืนดูเฉยๆ <laughs> มาเลี้ยว <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชอชินสวัสดีครับมาแล้วน้องมาแล้วเราคงไม่มีโอกาสชนะน้อง
Thank you, my pastor ค่ะ
ยี่ยี่ครับเราเล่นสนุกสนุกกับน้อง
妈妈ค่ะ
อะไรคืออยู่เฉยๆนิ่งๆใช่พี่จะบอกให้แล้วไงว่าอย่าล้อม
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ I only like
อย่าไปตีวงล้อม
I only like a see boy dance.
ใช่ ไหมจาหลิง
I like a see boy dance.
อะไรคือส่งนวมมาหาพี่จอม
See boy sexy dance. I only like a see boy sexy dance.
เบน สวัสดีครับ
Okay. Because boy
เราเราไม่มีโอกาสชนะยี่ยี่ละ
sing E E sexy dancing. I like boy. Max, you sexy dancing to me.
โอ้เก่งมากคุณฟาเตอร์คุณโรบอทครับขอบคุณมากๆครับที่มาส่งให้คุณแม็ก
ขอบคุณ my Max ขอบคุณ my อา 谢谢我阿丁哥ขอบคุณ my
จาลีนสุดสวยขอบคุณมากๆค่ะ
faster ขอบคุณ谢谢我圈圈，谢谢
เซอร์ชินขอบคุณมาก
Zombie boy，谢谢嘉玲姐，ขอบคุณ妈妈卡，Thank you Getty P Sister ขอบคุณ Ben ขอบคุณ
ๆทุกอืม
Nick ขอบคุณ twenty four
ทุกคนติดตามจาลินกันนะไปติดตามน้องจาลินกันนะเวลาน้องไลฟ์เราอย่าไปล้อมนะคะแค่ไปฟังน้องเฉยๆก็พอนะแต่ขอบคุณน้องนะคะขอบคุณมากค่ะอย่ามาสวยตอนนี้
ขอบคุณตุ๊ด ขอบคุณ 妈妈卡喂喂。
<laughs> ช่วยหนูก่อนเฮ้ยก็หนูสวย ไง
One one seven.
หนูสวย follow น้องจาหลิงครับทุกคนยี่ยี่ครับขอบคุณมากๆครับ thank you so much today
Thank you so much, Jobu. You are so handsome.
and thank you.
My sister speak, no, I speak.
Oh yeah, we know we know together we know together จาหลิงจาหลิง right?
Ah, yes. Family. Eh, and S J S G.
Yeah
Ah, only like you, ทุก
yeah
คน
we are we are we we are friend like you we are friend like you
Oh, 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 thank you. You know, say,
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ See you, see you tomorrow.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ bye เฮ้
สนุกสนุกนะครับ บ๊ายบาย
เออ No say, no say. Whoa, what so big? 依依单身万一 no say. 啊，这个 no speak 依依，love love
And I say,
love 那个
the way I
love Joe.
you here
Why?
is the texture
I only love you.
of your.
依依 only love you. 一点都没肚子，因为本来就没有肚子啊， <laughs> 因为本来就没有肚子啊。嗯，
Tell me why，
等
想不通，
等一下，我的脚分
你让我多么心动。
啊，why why why this face?
遇见 你
No this face.
是生命中最美的彩虹。
依依单身one OK. 依依 no say only like 哦，谢谢only like 奥斯汀哥哥
多个温柔，最美的
faster Pizza and
想走，
Tira Tira faster Tira Max
想拉 着你 的手，
Tira N O N Tira P boy 我亲爱的轩轩 only like only like 白人家only like twenty four
但 是太 冲动，已 经 幻想靠在怀里，已经幻想是我一遇见你，你却和我保持适当距离。
Siri 听头呢，Siri 没电了啊。
OK，明白是我太过着急。恋爱霹雳开
Waiting。
启，我会一点一点想你，
我说过，我再也不会看帅气的男生。
一天一天放在心里，等到那天终于靠近，脸红害羞就像呼吸。我会一点一点想你，
哎。
一点一。